กินให้หมดกินให้หมดโอ้ฉันต้องใหญ่ ฉันต้องใหญ่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วก็ Z4 วันนี้เรามาเล่น เกมปลาฉลามอีกแล้ว จาก part ที่แล้วเราได้อัพไอ้เจ้านี้เวลตันแล้วนะ ตัวนี้เวลตันละ แล้วก็จะซื้อตัวใหม่มาเล่นเดี๋ยวเราจะมาอัพเวลนี้บ้างนะครับผมไป แล้วก็เพิ่งรู้วิธีเล่นใหม่นะ ก็คือมันต้องเก็บแต้มนะถ้าได้แต้มเยอะแล้วก็ได้ตังค์เยอะนะผมไป ปัง เนี่ยบูเตอร์บูเตอร์บูเตอร์ ตายรัวๆ งำจะกัดฉันเหรอ เฮ้ยโหมีคนน่าสนใจกัดเลย
สวัสดีครับ
ตัวนี้จะกินปลากระเบนได้หรือเปล่า กินได้แบบ 300% เฮ้ยปลาอะไรอ่ะเฮ้ยเรียบร้อยเกือบหมดเตะไปกัดโอ้โหปลาไหลไฟฟ้า เกมนี้เกมอะไรอ่ะเนี่ย อ้าว ไอ้นี่มันจะยิงปืนใส่เราเอ้ย เจออีกแล้วกินกินเรียบร้อย ไปไปไปกินปลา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  ปลาอะไร น่าสนใจกินซะหน่อย
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยตาย เย้ จากตอนเมื่อกี้เราเจอตัวเราไม่รู้กัดตาย มันน่าจะเป็นผู้เล่นของจริงนะน่าจะเป็นคนจริงๆเลยอะเห็นมันมีชื่อขึ้นด้วยอ้าว นี่ไงกัดซะเลย อ้าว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 เรียบร้อย อร่อย เอ็น คือเร็ว อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เอ้า อุตส่าห์จะวิ่งเข้าไปหลบ What เออ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ10 นาที 12 นาทีเหมือนเดิมคลิป วันนี้มีคลิป Minecraft นะ อย่าลืมดูด้วย โอเค มันจะมีอะไรดีๆไหม ไปกันเลย โอ้ยโอ้ยโดนกัด แมวน้ำเหรอ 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 กัดกัดกัดเหรอ กัดเหรอ กินซะเลย เอ้ย มันโดนไอ้นี่กัด กิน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  กินไม่โดน เรียบร้อยกระเด็น กิน กิน กิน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  กิน กินให้หมด กิน เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ขอล้างแค้น นี่แน่ ขอล้างแค้นหน่อย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อ๋อ จะเป็นผู้เล่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ กินก่อน กินก่อน กิน กิน อยู่ไหน เอามา ให้ข้ากินเดี๋ยวนี้ หมูระเบิดลูกเบ้อเริ่มเลย And no and no oh no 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 อึบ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 กิน ปูตัวเบ้อเริ่ม โอ้ยแมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำหมอแมวน้ำ ปล่อยปล่อยปล่อยไหมไม่ปล่อยใช่ไหม ปล่อยก็เลย ไอ้เจ้านี่มันตัวอะไรทำไมมันเป็นไฟฟ้าวะ เออไอ้ พองด้วย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วกัน โอ้ โอ้ My God โดนระเบิด โอ้คลิปวันนี้ไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่เลย โอเคนะ ไป ก็คลิปวันนี้เราไม่มีเพชรนะ เราเอาเพชรไปซื้อของนิดนึง แล้วก็ จากความที่เหลือที่ใช้โคตรเยอะ กัดเลย อยากกินเต่าอ่ะ ไม่ได้กินเต่าเลย ขึ้นไปกินเต่าเนี่ย โอ้ นี่ไง จาก part ที่แล้วที่เราตายครั้งสุดท้ายอ่ะหนีเสือปะจระเข้ เจอแล้วเจอแล้ว วิ่งสวนจุดจุดเจอเต่าแล้ว อร่อย เออ double two อยู่แล้ว double two ตัวนี้เรา up เรื่องความแข็งแกร่งตั้งหินผา เราจะกินอ่ะ What โอเคนะเราจะใช้วิธีการดูโฆษณาให้เป็นประโยชน์ <laughs> ไม่อยากให้คลิปมันไปเกิด เราก็ใช้วิธีการดูโฆษณากดซื้อไป ปัง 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 อะไรเงี้ย จบยัง ทำไมไม่มีอะไร ไปกันเลย โอเคนะ แล้วก็จะเกิด แล้วก็กินเลย ไปไปไปไม่ต้องมายุ่งไป กัดอย่างแรง วัดดี โอ้โหได้ perfect นี่มัน จะเป็นเรือตกปลานะที่จะมีฉลามขาวอยู่แถวนี้บลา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 เราจะกินแกกินแก
สวัสดีครับ
ไปเถอะ มาดิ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 กัดเป้ากัดเป้าเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่ง กินกินกินโอ้ยฉลามเคยตื่น อยู่ริมๆแบบนี้ก็สวยนะครับ งำ นี่นะฮะวาด วายไม่รู้อีโนอีเน่ปุ๊บปุ๊บมาแบบนี้เลย โคตรเร็ว เรื่องความเร็วไว้ใจใครได้ กินคนอย่างเยอะโอ้นี่มัน โอ้ยังอยู่อีกเหรอเดี๋ยวฉันจะช่วยดันขึ้นไปนะ
หนังสือมิตรอ่อน หาปางสมาธิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจออีกตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่งกินก่อน กินก่อนเฮ้ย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 ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมาเฮ้ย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 ย้อนสอนไม่ได้ไม่ได้ What ตายอีกแล้ว คลิปนี้เป้าหมายของเราก็คืออัพให้เป็นเวล10นะ และต้องอยู่ให้นานที่สุด อะไรอ่ะโฆษณาโอ้ โฆษณานะผม วันนี้อาจจะคลิปอาจจะไม่สนุก เราจะตัดจะสนุกโอเคเดี๋ยวเราไปกัน ต่อเลย อยากทำเว็บแคมแต่ว่ามันต้องทำจากคอม กินดีครับรออะไร โอ้ยโอ้ยกระเบนตบโคตรแรง แล้วตัวเราอย่างใหญ่กระเบนโดนกระเบนตบนี่เหรอกระเบนเจอย้อนสอนก็ไม่เป็นไรหรอก อ๋อนั่นมันปลาบินปลาบินนะปลาบิน โอ้ยมานี่มานี่มานี่อย่าหนี เบิดทั้งนั้นเลย แย่แย่แย่ เดี๋ยวเราเรียกเบื่อท่าขอเจ้าเอ้ยเอ้ยอือหือ อือหือเย้นี่แน่เฮ้ย นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ ให้หมดกินให้หมดกินให้หมดอ้าว อ้าวอ้าวเราบิดอ้าวอ้าวอ้าว โดนใส่ฟ้าช็อต เอาเพชรมาเอาเพชรเย้ได้เพชรนะได้เพชรแล้วได้เพชรแล้วโอเคเราได้เพชรมาแล้วหนึ่งนะ ต้องอยู่ให้นานที่สุด มานี่ฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก หลบขอหลบ กินให้หมดนะ อันนี้ก็ โอ้หลบแบบเป็นนาที โอ้แล้วอยู่ในนี้แล้วมันจะยิงโอ้ไปละ ระเบิด ระเบิดนี่คือการแบบปักตัว เอ๊ะ ฉันขอกินแก มาแล้วเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์นิมิตตอน พระปางสมาธิ
ใครวางระเบิดเนี่ย คนไม่โดนระเบิด กินหมด วู้ฮู้วู้ฮู้โอ้ตรงนี้มีแต่ปูเกิด แซลมอนดีมากไป โอ้โห มีการวิ่งมาแต่ไกลวิ่งมาแต่ไกลมีอาวุธแล้ว นี่แน่ นี่แน่จุ๊บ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  เออ ไปไป ไป โอ้ยโอ้ย ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็อาจจะมีภาคต่อไปนะ ใช่มีภาคต่อไปแน่นอน รอดูด้วยบ๊ายบาย
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.